สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ การอ่านเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับ ในส่วนของระบบนิ้วนะครับนะครับ ส่วนระบบมิลนะครับ เราจะไปพูดถึงในคลิปต่อไปนะครับนะครับ เราจะมาดูระบบนิ้วนะครับ นิ้วนะครับ นิ้วก็คือส่วนไหนครับนะครับ ระบบนิ้วก็คือส่วนที่อยู่ทางด้านบนครับผมนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ด้านบนนี้นะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นระบบมิลนะครับ เวอร์เนียร์ตัวนี้เป็นเวอร์เนียร์นะครับ ถ้าเป็นมิลลิเมตรก็จะเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบนะครับหนึ่งส่วนยี่สิบนะครับ ถ้าเป็นนิ้วก็จะเป็นนะครับหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนิ้วนะครับหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนิ้วนะครับ ที่เวอร์เนียร์จะมีค่านะครับ ความละเอียดบอกนะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นเวอร์เนียร์ยี่ห้อมิทูตุโยนะครับมิทูตุโยนะครับ ในส่วนประกอบของเวอร์เนียร์นะครับ ก็จะไม่พูดถึงนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเฉพาะการอ่านค่านะครับ การอ่านค่าของเวอร์เนียร์ระบบนิ้วนะครับ การอ่านค่าเวอร์เนียร์ระบบนิ้วนะครับ สังเกตดูครับจากเลขศูนย์ถึงเลขหนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับศูนย์ถึงหนึ่งด้านบนนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็น สิบหก ช่องนะครับ สิบหก ช่องสเกลนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าสเกลหลักนะครับ สเกลหลักนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะเรียกว่าสเกลเลื่อนนะครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นสเกลเลื่อนนะครับ สเกลหลักก็คือพูดง่ายๆครับ คือมันไม่ขยับไปไหนนะครับ สเกลเลื่อนจะเลื่อนนะครับ เลื่อนตามปากเวอร์เนียร์เลื่อนเข้าออกนะครับ ปากเวอร์เนียร์เลื่อนเข้าออกนะครับ นะครับ ส่วนวิธีการสอบเทียบอะไรต่างๆ การวัดงาน ผมจะยังไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับ จะเอาเฉพาะการอ่านค่านะครับ อ่านค่าเวอร์เนียร์หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนิ้วนะครับอาทีนี้มาดูครับการแบ่งส่วนสเกลนะครับ สเกลนะครับจะแบ่งนะครับออกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือหนึ่งสเกลหลักนะครับ สเกลเลื่อนนะครับ สเกลหลักก็จะถูกแบ่งออกเป็นสิบหกช่องนะครับ สิบหกช่องนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือหนึ่งส่วนหกนั่นเองนั่นเองครับหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วนะครับ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสิบหกนิ้วนะครับนะครับ ตัวนี้ครับก็คือนะครับหนึ่งส่วนสิบหกครับสองส่วนสิบหกนะครับสามส่วนสิบหกนะครับสี่ส่วนสิบหกนะครับห้าส่วนสิบหก หกส่วนสิบหกนะครับเจ็ดส่วนสิบหก แปดส่วนสิบหกนะครับ เก้าส่วนสิบหก สิบส่วนสิบหก สิบหนึ่งส่วนสิบหก สิบสองส่วนสิบหก นะครับ สิบสามส่วนสิบหกนะครับ สิบสี่ส่วน สิบหก สิบห้าส่วนสิบหก แล้วก็สิบหกส่วนสิบหกนะครับ กล้องอาจจะ สั่นนิดนึงนะครับ ภาพอาจจะสั่นเพราะว่าเป็นช่วงทดลองนะครับ ช่วงทดลองใช้ นะครับ ทดลองในการทำคลิปนะครับ การทำคลิปนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกสดนะครับ ผ่าน Facebook เอ้ย ผ่านโทษทีครับ ผ่าน YouTube นะครับ ผ่าน YouTube นะครับ ก็จะไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ เป็น เป็นสดเลยนะครับ สดนะครับ อ่ะทีนี้มาดูครับผมนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ จากศูนย์นิ้วนะครับ ถึงหนึ่งนิ้วเนี่ยนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็น สิบหก ส่วนนะครับ ตามนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูครับ นะครับ ในเมื่อด้านล่าง สเกลหลักเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบหก ส่วน นะครับ แต่ข้างบนมันกำหนดไว้ว่าเท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วน หนึ่งทับร้อยยี่สิบแปดนะครับ หนึ่งทับร้อยยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งทับร้อยยี่สิบแปด ส่วนการแบ่งสเกลความยาวอะไรพวกนี้ศึกษาเพิ่มเติมจาก หนังสือตำราเรียนวิชาวัดละเอียดนะครับ ของระดับปวช นะครับ สองศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ เป็นหลักสูตรปวช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ